ตอนนี้ลดแรงดันมานะครับอ่ะบูมหรืออาร์มาดู อาร์มเข้า ประมาณร้อยสามสิบพอร้อยสามสิบร้อยสี่สิบอ่ะบูม บูมก็ประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบประมาณนี้ได้แค่นี้ เยอะ เยอะกว่านี้เดี๋ยวเครื่องโหลดจับจัด นะครับตัวเดิน ขนาดแรงดันไม่สูงนะตัวนี้แรงดันไม่สูงนะ อ้าว เดินนะกระฉูดกระจุยกระจายครับไม่ต้องห่วง อ่ะ ขับลองขับ แรงดันร้อยสามสิบตั้งไว้เนี่ยตั้งไว้ safe safe รถ ขุดเลย ลองปักลงไป เนี่ยรถลอยนะครับรถลอยนะ แรงดันเหลืออยู่ครับแรงอยู่แล้วเอาแค่นี้พอครับแรงดัน save ตัวรถหน่อยครับ เนี่ย โอเค ตามนี้นะครับ